สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสมบัติของเส้นขนานกันค่ะ สมบัติของเส้นขนานนะคะ คือกำหนดให้เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD มีเส้นตรง EF เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เรามาดูกันค่ะ มี EF ใช่ไหมคะ เป็นเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ เราก็ลากเลยค่ะ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรงอะไรคะ CD อันนี้สองเส้นนี้ขนานกันแล้วนะคะ แล้วมีเส้นตรงอะไรคะ EF ตรงนี้เห็นไหมคะ ตัดเส้นตรงอะไรเอ่ย เป็นเส้นตัดขวางตัดเส้นตรง AB และเส้นตรง CD นั่นเองนะคะ มุมที่ได้ก็คือมุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ 1 วางแถบกระดานตามแนวเส้นตรง AB แล้วลากเส้นตามแนวเส้นตรง EF นะคะเรามาดูกันค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราวาดแล้วใช่ไหมคะ เราวาดเส้นตรง AB และเส้นตรง CD แล้วมีเส้นตรง EF เป็นเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ ต่อมาเขาบอกว่า 1 วางแถบกระดาษนะคะ เราจะมีแถบกระดาษสี่เหลี่ยมนะคะ เล็กๆให้ ตามแนวอะไรคะ เส้นตรง AB แล้วลากเส้นตรง ลากเส้นตามแนวอะไรคะ EF นะคะ เห็นไหม ลากเส้นตามแนว EF นะ ต่อมาค่ะ ขั้นที่ 2 นะคะ ตัดแถบกระดาษตามเส้นที่ลากนะคะ จะได้มุมที่มีขนาดเท่ากัน ก็คือมุมอะไรคะ 1 และมุม 2 นี่เห็นไหมคะ เราตัดกระดาษแล้วเราจะได้เท่ากันนะคะ ต่อมาค่ะ ขั้นที่ 3 นะคะ นำแถบกระดาษจากข้อที่ 2 เมื่อกี้นะคะ มาตรวจสอบกับขนาดของมุม 3 และมุม 4 นะคะ เมื่อกี้รูปแรกนะคะ มาวัดขนาดกัน ก็จะได้มุม 3 กับมุมอะไรเอ่ย มุม 4 นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ จะพบว่ามุม 1 เท่ากับมุมอะไรเอ่ย มุม 4 ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ มุม 1 เท่ากับมุม 4 นะ ต่อมามุม 2 เท่ากับมุมอะไรเอ่ย มุม 2 ตัวนี้เท่ากับมุม 3 ซึ่งมุม 1 กับมุม 4 และมุม 2 และมุม 3 เป็นมุมแย้งอะไรคะ ภายใน เห็นไหมคะ เขามีฝั่งตรงข้ามกัน มีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ กิจกรรมตรวจสอบขนาดของมุมแย้งนะคะ ใช้แถบกระดาษตรวจสอบว่ามุมแย้งแต่ละคู่มีขนาดเท่ากันหรือไม่นะคะ มาดูกันค่ะ ข้อ 1เขาบอกว่าเส้นตรง CD อันนี้นะคะ ขนานกับอะไรคะ เส้นตรง EF นะคะ โดยมีเส้นตรงอะไร AB เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เรามาดูกันค่ะ เราเห็นไหมคะ มุม 1กับเท่ากับมุมอะไรคะ มุม 4 ต่อมาค่ะ มุมอะไรเอ่ย มุม 2 เท่ากับมุม 3 นะคะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ เรามาดูกัน มุม 1 อยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าเท่ากับมุม 4 ไหม ไม่เท่ากันนะคะ ต่อมาค่ะ มุมอะไรคะ มุม 2 กับมุม 3 ก็ไม่เท่ากันนะคะ นักเรียน ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าข้อ 3 นะคะ เส้นตรงอะไรคะ LM ขนานกับเส้นตรงอะไร NO ตรงนี้นะคะ โดยมีเส้นตัดขวางก็คือเส้นตรง JK นะคะ เรามาดูกันค่ะ มุมแรกค่ะ มุม 1 ทำไมคะ เท่ากับมุม 4 มุม 2 เท่ากับมุม 3 นะคะ เราใช้แถบกระดาษนะคะตัดเป็นสี่เหลี่ยมวัดนะคะว่าเขาเท่ากันไหมนะคะ ต่อมาค่ะข้อ 4 นะคะ เส้นตรง MN ไม่ขนานกับอะไรคะ เส้นตรง OP นะคะ โดยมีเส้นตรง QR เป็นเส้นตัดขวาง ถ้าเขาบอกว่าไม่ขนานกันแสดงว่ามุมที่อยู่มุมแย้งฝั่งตรงข้ามจะเท่ากันไหม ไม่เท่าค่ะ ก็คือมุม 1 กับมุม 4 ไม่เท่ากันนะคะ แล้วมุม 2 กับมุม 3 ก็ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าเส้นตรงขนานกันมุมแย้งจะมีขนาดทำไมคะ เท่ากันนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนบอกว่าถ้าเส้นตรงไม่ขนานกันมุมแย้งจะมีขนาดไม่เท่ากันใช่ไหม ตอบใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ถ้าเส้นตรง1เส้น1ตัดเส้นขนานคู่หนึ่งแล้วมุมแย้งมีขนาดทำไมคะ เท่ากันนั่นเองนะคะ ต่อมาดูเลยค่ะ กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจนะคะ ช่วยกันตอบคำถามค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรงอะไรคะ CD โดยที่มีเส้นตรง MN เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เขาถามว่าอะไรคะ C F E มีมุม F นะคะ เขาถามว่า C F E โดยมี F เป็นมุมนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ มีขนาดเท่าไหร่เอ่ยนักเรียนลองดูเลยค่ะ นักเรียนต้องใช้ครึ่งวงกลมในการวัดนะคะ เขาบอกว่า C C อยู่ไหนคะ C อยู่นี่ C F E มีขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องคือเท่าไหร่เอ่ย 75 ทำไมถึงตอบ 75 คะ มุมแย้งของอะไรคะ มุมแย้งนะคะ มุมแย้งภายในนะคะ ก็มีขนาดทำไมคะ เท่ากันนั่นเอง นักเรียนสามารถนำเครื่องวงกลมนะคะ วัดขนาดได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 2 เส้นตรง KL ขนานกับเส้นตรงอะไรคะ MN นะคะ โดยมีเส้นตรง SI นะคะ เป็นเส้นอะไรคะ ตัดขวางนะคะ ต่อมาโจทย์ถามว่า KGH โดยมี G เป็นมุมนะคะ มีขนาดเท่าไหร่นะคะคำตอบที่ถูกต้องคือเท่าไหร่คะ 95 องศานั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะ K อยู่ไหนคะ K นี้ K G S นะคะ เราสามารถนำเครื่องวงกลมมาใช้ในการวัดได้เลยนะคะ แต่คุณครูวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมุม KGH นะคะ มีมุมโดยที่ใช้มุมอะไรคะ G นะคะ มุม G อยู่ฝั่งตรงข้ามของมุมแย้งภายในนะคะ มีขนาดเท่าไหร่เอ่ย 95 องศานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 3 เส้นตรงอะไรเอ่ย PQ ขนานกับเส้นตรงอะไรคะ RS โดยมีส่วนของเส้นตรง MT นะคะ เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เขาถามว่าอะไรเอ่ย S O N มีขนาดเท่าไหร่นะคะ นักเรียนคะ มุมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนักเรียนสังเกตเลยค่ะทำไมคะ เป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้คุณครูสอนไว้เสมอว่ากี่องศาคะ 90 องศา ถ้านักเรียนไม่แน่ใจนักเรียนสามารถนำเครื่องวงกลมมาใช้ในการวัดได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 ส่วนของเส้นตรง FG ขนานกับส่วนของเส้นตรง HI โดยมีเส้นตรง XY ทำไมคะ เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เขาถามว่า EDF โดยที่มีมุม D เป็นมุมนะคะ มีขนาดเท่าไหร่คำตอบที่ถูกต้องคือ 105 นะคะ เรามาตรวจคำตอบดีกว่าค่ะ E ใช่ไหมคะ E D F นะคะ มุมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเห็นไหม มุมแยกภายในนะคะ กี่องศาคะตรงนี้ 105 องศาเท่ากัน นักเรียนสามารถนำเครื่องวงกลมมาใช้ในการวัดได้นะคะ เพื่อความแม่นยำต่อมาค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรง QR ขนานกับส่วนของเส้นตรง ST โดยมีส่วนของเส้นตรง UX เป็นเส้นตัดขวางนะคะ จะถามว่า VWT โดยมี W เป็นมุมนะคะ มีขนาดเท่าไหร่คำตอบที่ถูกต้องคือ 70 องศา เรามาดูกันค่ะ V อยู่ไหนเอ่ย V อยู่ตรงนี้นะคะ V W อะไรคะ T มุมฝั่งตรงข้ามกันใช่ไหมคะ กี่องศา 70 องศานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรง FG ขนานกับส่วนของเส้นตรง HI โดยมีเส้นตรง XY เป็นเส้นตัดขวางนะคะ ถามว่า E D F โดยที่มี D เป็นมุมนะคะ มีขนาดเท่าไหร่คำตอบคือ 105 เรามาดูกันค่ะ E อยู่ไหนเอ่ย E ตรงนี้ E D F นะคะ เห็นไหมคะ มุมตรงข้ามกันคือเท่าไหร่คะ 105 นักเรียนสามารถดูองศาหรือสามารถนำครึ่งวงกลมมาวัดเพื่อตรวจสอบความเข้าใจให้ดีนะคะ ต่อมาค่ะ นะคะ เรามาดูตัวอย่างการตรวจสอบขนาดของมุมนะคะ อันนี้โจทย์ที่เขาให้มานะคะ เขาบอกว่า เส้นตรงอะไรเอ่ย เส้นตรง GI ขนานกับเส้นตรง KM นะคะ โจทย์ถามว่ามุมคู่ใดบ้างที่เป็นมุมแย้งนะคะ มุมอะไรคะ G O Q นะคะ คุณครูเส้นแรกเลยค่ะ G O Q นะคะ มุมแย้งกับอะไรคะ กับอะไรเอ่ย คุณครูใช้สีแดงกันค่ะ O อะไรนะ O Q M นะคะ G O Q กับอะไรคะ O Q M เป็นมุมแย้งกันนะคะ ต่อมาค่ะ คุณครูขอใช้สีเหลืองนะคะ I O Q กับอะไรเอ่ย กับอะไรคะ K Q แล้วก็ O อันนี้เขาเรียกว่ามุมแย้งกันนะคะ ต่อมาค่ะโจทย์ข้อที่ 2 เขาถามว่า O Q M โดยที่มี Q เป็นมุมนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ ขนาดเท่าไหร่คะ O อยู่ไหน O อยู่ตรงนี้นะคะ O Q M มีขนาดเท่าไหร่คะ ฝั่งตรงข้ามกัน 137 องศานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเส้นตรง HJ ขนานกับเส้นตรง LN นะคะ โดยที่มีส่วนของเส้นตรง OS นะคะ เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามดีกว่าค่ะ มุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้งกันนะคะ คุณครูจะใช้แต่ละมุมไม่เหมือนกันนะคะ ลำดับแรกคุณครูใช้สีเขียวก่อน H P แล้วก็ R นะคะ แย้งกับอะไรเอ่ย คู่กับอะไรคะ N R P นะคะ มีอีกไหม มีค่ะ ก็คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวคุณครูใช้สีฟ้านะคะ J J P R นะคะ กับอะไรเอ่ย กับ L P L R P นะคะ เห็นไหม เขาจะอยู่มุมตรงข้ามกันนะคะ ต่อมาค่ะ โจทย์ถามว่า N R P โดยที่มี R เป็นมุมนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ N R P นะคะคุณครูใช้สีม่วง มีขนาดเท่าไหร่คะ ฝั่งตรงข้ามกัน 85 องศานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ โจทย์ข้อที่ 3 นะคะนักเรียนดูเลยนะคะ เขาบอกว่ามุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้งนะคะ คุณครูให้เลยค่ะ มุมอะไรคะ ท งอ แล้วก็ยอนะคะ กับอะไรคะ คู่กับอะไรเอ่ย กับ ท บ แล้วก็ลอนะคะ เห็นไหม เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ต่อมาค่ะ มุมอะไรคะ ท ล บ นะคะ กับ ท ย แล้วก็งอไปทางโน้นนะคะ เขาถามต่อมาค่ะ ทบลโดยมีมุมบเป็นมุมนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ นักเรียนคุณครูขอใช้คนละสีใช้สีแดงนะคะ ทอยู่ไหน ทอันนี้นะคะ ท บ แล้วก็อะไรเอ่ย ลนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่คะ 50 องศา เห็นไหมคะ มุมที่อยู่ตรงข้ามกัน เห็นไหม ตรงนี้ก็ต้องเท่ากับอะไร 50 นะคะ ตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้ 30 องศานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ มุมอะไรคะ คุณครูขอใช้สีเขียว มุมท ย ง มีขนาดเท่าไหร่คะ 30 องศานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 4 นะคะ ถ้าถามว่ามุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้งกัน คุณครูจะใช้สีไม่เหมือนกันนะคะ A I แล้วก็อะไรคะ M ทางนี้นะคะ กับอะไรคะ กับ H H อยู่ไหนเอ่ย H M แล้วก็อะไรคะ I นะคะ อีกคู่หนึ่งอะไรเอ่ย คุณครูใช้สีเหลือง B B I แล้วก็ M คู่กับอะไรคะ G M I นะคะคุณครูใช้สีเหลือง ต่อมาค่ะคุณครูขอใช้สีฟ้านะคะ G G อยู่ไหนเอ่ย G อยู่นี่ G ทำไมคะ G L แล้วอะไรเอ่ย X นะคะ X อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะคะ G L X กับอะไรคะคู่นี้คู่กับอะไรคะ B X แล้วก็อะไรเอ่ย L ตรงนี้เห็นไหมคะ ต่อมาค่ะขอใช้สีเหลืองเอ้ยเหลืองไปแล้วนะคะคุณครูขอใช้สีม่วงแล้วกัน A A อยู่ไหนเอ่ย A อยู่นี้นะคะ A X แล้วก็อะไรคะ L นะคะ คู่กับอะไรคะ H L X นะคะ เห็นไหม มันจะไปมันคนละฝั่งกันเลยใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะเขาถามว่าอะไรเอ่ย คุณครูขอใช้สีแดงเลยนะคะ A I M โดยที่มี I เป็นมุมนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ A อยู่นี่นะคะ A I M ตรงสีแดงนี้นะคะ มีขนาดเท่าไหร่คะเรียนอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ มุม I ก็ต้องตรงกับมุม M ตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่เอ่ยคะ100 องศานั่นเองค่ะอันนี้นะคะคุณครูขอเขียนเลย คุณครูขอลบนะคะลบเส้นทั้งหมดเลย เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรคะ มุม A I M นะคะ มีขนาดเท่าไหร่100 องศานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ จะทำอะไรคะ คุณครูขอใช้สีเขียว B อยู่นี่นะคะ B X B X อะไรคะ L มีขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ B X L มีขนาดเท่าไหร่คะ 125 องศานั่นเองนะคะ เพราะว่าต้องตรงกันข้ามกันใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 4 นะคะ มุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้งกันนะคะ N อะไรคะ N O แล้วก็ Q คู่กับอะไรคะ ที่แย้งกันกับ O Q แล้วก็ R นะคะ ต่อมาค่ะ คุณครูขอใช้สีม่วงนะคะ M N Q คู่กับอะไรเอ่ย N N อะไรเอ่ย Q R ทางนี้นะคะ เขาถามต่อมาค่ะเดี๋ยวคุณครูขอลบเส้นเมื่อกี้ออกก่อนนะคะ ข้อต่อไปเขาถามว่า Q เอ้ย ขอโทษค่ะ มุมอะไรคะ O Q R มีขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมคะนักเรียน เห็นไหมเอ่ยเท่าไหร่ 6อะไรคะ 60 องศานะคะ ต่อมาค่ะ เขาถามว่ามุมอะไรคะ N Q R โดยที่มีมุม Q เป็นมุมนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ มุม Q ตรงนี้ใช่ไหม Q N ก่อนนะคะ N Q แล้วก็ R มีขนาดเท่าไหร่เอ่ย 125 องศานั่นเองนะคะ เขาถามต่อมาค่ะ แล้วถ้าเป็นอะไรเอ่ย N Q O มีขนาดเท่าไหร่ คำตอบที่ถูกต้องคือเท่าไหร่คะ 65 องศา นักเรียนต้องนำครึ่งวงกลมมาวัดขนาดของมุมนะคะ ต่อ